นี่คือกล่องเก็บของคาร์ซีทที่ใช้งานได้จริง สะดวกมากในการจัดเก็บคีย์การ์ดกระเป๋าสตางค์โทรศัพท์มือถือ นอกจากนี้ยังสามารถป้องกันวัตถุตกลงไปในช่องว่างของที่นั่งได้อย่างมีประสิทธิภาพ กระเป๋าใส่กุญแจ กระเป๋าสตางค์ โทรศัพท์มือถือ บัตรเครดิต นามบัตร และอื่นๆ ใส่ในกล่องเก็บของนี้ได้ทั้งหมด นอกจากนี้ยังสะดวกมากที่จะใช้ ทำจากหนังเทียม ไม่มีกลิ่นระคายเคือง อีกทั้งยังไม่ส่งผลต่อการเสียบและถอดเข็มขัดนิรภัยอีกด้วย มีสีดำแอดวานซ์คีย์ต่ำและสีส้มอ่อนเยาว์ให้คุณเลือก ใช้ได้กับรถทุกรุ่น วันนี้โรงงานขายตรงทั่วประเทศ พร้อมจัดส่งฟรี ทดลองใช้งานฟรี 7 วัน พร้อมบริการเก็บเงินปลายทาง